ผมลองเปิด stream แล้วดูดิมันจะขึ้นไหม
มาแล้วเจ็ดคนแล้วครับผม สวัสดีครับน้องๆอ่าน้องๆครับ พี่สามารถเปิดเพลงได้แค่ของ N เอ็น ซี เอส นะ เมื่อวานพี่ลองทำดูแล้ว ก็ของ เอ็น ซี เอส ไม่ติดลิขสิทธิ์ พี่ก็จะเอาแต่ เอ็น ซี เอส นี่แหละ กันพลาดไว้ก่อน อันนี้ไล่แบบเป็น
ถ้าถ้าบินแล้วไม่คุ้มนะ
เออบินไม่คุ้มทำมาตั้งนานมาบินเพราะเพลงไม่เอานะ
<laughs> มาแต่ของพี่มันโดนครั้งเดียวยังไม่เป็นไรไง เดี๋ยวมัน
คือ
เดี๋ยวสามเดือนมันก็หายไง
มัน ไอ้ไอ้สีแดงๆน่ะนะเหรอมันมันไม่เชิงเหลืองอะมันติดมันติดแดงแล้วนะเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าถ้าคลิปพี่โดนลบอะแต่นั้นคือพี่โดนยังไม่เป็นอะไรไงแต่พี่ถ้าพี่โดนแบบลงโทษหนักคือบินไปเลยอะคลิปหายไปเลยอะ
อ่าฮะ อ๋อบินไปเลยใช่ไหมบินหายไปแล้ว
เออพี่พี่หามันไม่เจอไง
ผมทำคณิตปวดหัวมาก ไม่แต่คลิปพี่ก็หายไปเลยนะคลิปพี่อ่ะหาไม่เจอนะไอคลิปที่ที่ที่โดนที่โดนติดแดงติดเหลืองอ่ะก็หาไม่เจอหายไปเลย
<laughs> ตอนนี้เหมือนไลฟ์ผมยังไม่ขึ้นอะ
แต่
หรือเป็นอะไร
ยังไม่ขึ้นเหรอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เช็คให้ Zero Man วี สองนะของเจใช่ไหม
อ๋อแปลว่ามันต้องใส่ key ใหม่มั้ง
ที่ที่ ใช่ต้องใส่ key ใหม่
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับน้องๆนะครับถ้ากันบ้านคณิตโคตรปวดหัวเลยครับผม ใช่คณิตศาสตร์ปวดหัวมากน้องแก๊ปน้องหัวจิน
Zero Man วี สอง จะสั่งไว้อันนี้เอาไว้ใหม่
เดี๋ยวน้องปิงเดี๋ยวพี่ตั้งชื่อจีนให้เดี๋ยวรอซีซั่นสองก่อนอ่าเดี๋ยวพี่ขอหาเวลารวบรวมรายชื่อน้องๆก่อน
แล้วนี้เราต้องไปใส่ stream key ตรง ตรง Video Capture อะไรปะ
ใช่ ใช่ใช่ใส่ใส่ใหม่หมดเลยต้องใส่ใหม่หมด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมละ
ตื้อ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 ไหนพี่เจเราจำเสียงพี่เจไม่ได้จำได้แต่ตอนทำเสียงคุรุมิ <laughs> น้องปิงบอกมา
เนี่ยมันต้องมันต้องเข้าไปใส่ stream key ตรงไหนนะ
ใส่ตรง setting แล้วก็ stream แล้วก็เลือก stream key เห็นปะในในใน โอ บี เอส นะ
ต้องเข้าไปใส่ setting ใหม่
สวัสดีครับน้องๆทุกคนใครมาใหม่เอ่ยขอเสียงหน่อย
แล้วมันเนี่ยมัน มันแบ่งเป็นช่องไม่ได้เหรอพี่
ยังไงแบ่งเป็นช่องยังไง
แบบว่า อันนี้ของอันนี้อันนี้ของอีกช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมได้นะก็แค่เพิ่มเพิ่มซอสอะอธิบายไงดีวะมัน
ก็เนี่ยผมผมเซิร์ชซอสตรง ผมเพิ่มซอสใหม่ใช่ไหม
ไม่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 เจเจต้องเพิ่มเพิ่ม scene เห็นปะตรงตรง scene อะเจเพิ่ม scene ไป scene นี้เป็นของช่องนี้อีก scene นี้เป็นของช่องหนึ่งได้หมดอ่ะแล้วแต่ได้คือหนึ่ง scene มันก็จะแบบมันก็จะมีมีหลายซอสเห็นปะ
ต้องเพิ่ม scene แทนใช่ไหม
ถ้าเจเพิ่มเพิ่มถ้าเกิดเพิ่ม scene ปุ๊บก็เปลี่ยนอีกก็มันจะเป็นอีก scene หนึ่งไปเลยใช่
อ๋อคือต้องเพิ่ม scene แทน
ถูกต้องใช่พี่ผมไม่มีการบ้านดีแล้วครับผมน้องเว็บใครเล่นมุกนี้ใครเล่นมุกอีกบ้างครับวันนี้วันนี้จะมีคนเล่นมุกไหมอ่ะนะเมื่อวานเมื่อวานน้องๆเล่นมุกกันในในแชท
เพิ่มไหม
มันครับห้ามตอบอ่านแบบภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรอ่าโอเคน้องแก๊ปยิงมุกมาละอ่าใครตอบได้ตอบครับผมก็ห้ามพี่ตอบ
เดี๋ยวนะแล้วมันแล้วมันไม่ให้ใส่ key อ่ะ มันขึ้นว่าปิดอ่ะ
หืม ใช่ทำไมวันนี้รู้สึกมีอุปสรรคเยอะจังเลย
เดี๋ยว
stream ครับผมแล้วก็
พอเปลี่ยนอะไรใหม่เยอะแยะมันก็เลยแบบงงๆไง
ไม่เจ เจกดที่ตรงไหนอ่ะ อ่าดูก่อน stream
ก็ปกติมันต้องใส่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงเจต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยแป๊บนึง stream ใช่ ตรง service เป็น YouTube YouTube Gaming นะแล้วตรงเซิร์ฟเวอร์เป็น Primary YouTube
เออนั่นแหละมันเปลี่ยนมันเลือกมันเลือกอะไรไม่ได้เลยไงตรงนั้นนะผมก็เลยงงไง
Ingest Server Stream Key Link อ๋อ
คือปกติมันต้องเลือกได้ใช่ปะล่ะ
ไม่ไม่ไม่เจเจเจไม่ต้องเลือกมันมันเลือกให้แล้วเจก็แค่เอาลิงก์ไปเพจเพจปุ๊บแล้วเจก็กด apply เลยเอาลิงก์ไปวางตรงเนี่ยแหละแล้วก็แล้วแล้วก็ apply ได้เลย
ลิงก์ ไม่แล้วมันคือมันก๊อปมันกดอะไรไม่ได้เลยไงตรงนั้นน่ะ
ได้สิอ่า copy แล้วก็เอามาวาง
คือมันดำแต่ว่ามันเป็นดำดำหมดเลยอ่ะ
เหรอ
ผมเลยงงไงว่ามันทำอะไรกับตรงนั้นไม่ได้เลยไง
อ๋อตอนนี้เจไลฟ์สดแล้วนี่ใช่ไหมมันเลย